ค่ะทุก
ได้มาหาสาเหตุ
ไม่อยากจะทานยาแล้วอะ
การนอนไม่หลับตัวของคนไข้ด้วยเนาะน่าจะเกิดจากลำไส้อักเสบ
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะนโมจะมาพบคุณหมอเดือนนะคะได้ข่าวว่าคุณหมอเดือนออกมาเปิดคลินิกที่นี่นะคะคุณหมอเดือนนะคะเป็นคุณหมอที่จบมาจากอเมริกาด้านชะลอวัย anti-aging โดยตรงนะคะแล้วนโมก็มีปัญหานี้มานะคะแบบเยอะนานมากนะเดี๋ยววันนี้มาพบคุณหมอเดือนกันค่ะทุกคนมานี่ สวัสดีค่ะ วันนี้นโมมาพบคุณหมอเดือนนะคะจะมาปรึกษาเกี่ยวกับอาการที่นอนไม่หลับนะคะแล้วนอนไม่หลับเรื้อรังนะคะแล้วก็คือร่างกายแบบไม่สดชื่น
เชิญปรึกษากับหมอเดือนด้านในได้เลย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
คุณนโมเชิญเข้าห้องตรวจค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอเดือน
อ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอวันนี้นโมค่ะมีเรื่องมาปรึกษาค่ะปกติอะนโมจะทานยานอนหลับเป็นประจำแล้วนโมเป็นปลายประสาทอักเสบอะค่ะตอนนี้คือแบบไม่อยากจะทานยาแล้วอะค่ะก็เลยมาปรึกษาคุณหมออะค่ะ
ปลายประสาทอักเสบเนี้ยมีอาการร่วมในเรื่องของชาปลายมือปลายเท้าแล้วก็ชาตามขากรรไกรด้วยหรือเปล่าคะ มีอาการนอนไม่หลับแล้วต้องใช้ยานอนหลับช่วยในการนอนทุกคืนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอแล้วก็มีต้องทานยาปลายประสาทอักเสบร่วมด้วยค่ะต้องทานยาเป็นประจำเลย
การของคนไข้นะคะคิดว่าน่าจะเกิดจากลำไส้อักเสบด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นคุณหมอแนะนำนะคะตรวจ หนึ่ง ภูมิแพ้อาหารแฝง สอง ตรวจภาวะลำไส้รั่วนะคะ สาม ทำโปรแกรมเรื่องของ Brain Booster ที่รักษาเรื่องการอักเสบของเส้นประสาทโดยตรงค่ะแนะนำโปรแกรม Brain Booster ค่ะเป็นโปรแกรมที่ฟื้นฟูภาวะเหนื่อยแล้วก็ลดอาการปลายประสาทอักเสบในยามเร่งด่วนค่ะ
ดีเลยค่ะคุณหมอเดี๋ยวฝากคุณหมอด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอนโมอยากรู้เกี่ยวกับสเต็มเซลล์ค่ะนโมได้ยินมาเยอะมากเลยว่าแบบสเต็มเซลล์มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะนโมอยากได้แบบฟังจากปากคุณหมอเลยว่ามันเป็นยังไง
สเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดนะคะเป็นเซลล์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นเนื้อเยื่อต่างๆได้ในทางคลินิกเนี่ยเราจะเอามาใช้ในการลดอาการอักเสบและซ่อมแซมเนื้อเยื่อมีการฉีดเข้าไปทางหลอดเลือดเพื่อใช้ในการลดโรคเรื้อรังและลดอวัยวะภายในไม่ว่าจะเป็นหัวใจขาดเลือดสมองขาดเลือดอวัยวะตับไตเบาหวานความดันแล้วหลอดเลือดที่มีการอักเสบเนี่ยจะฟื้นฟูได้ด้วยสเต็มเซลล์นอกจากนี้ยังมีการฉีดเข้าที่เข่าหรือฉีดเข้าที่หน้าเพื่อในเรื่องของการฟื้นฟูผิวใสผิวสวยลดริ้วรอยได้ค่ะ
คุณหมอคะนโมแบบมีปัญหามากๆเลยค่ะนโมนอนไม่ค่อยหลับค่ะพักผ่อนน้อยมีอาการเวียนหัวค่ะคือหน้ามืดแล้วก็อยากจะให้คุณหมอค่ะแบบแนะนำวิตามินที่เหมาะกับนโมด้วยค่ะว่าแบบควรที่จะใช้วิตามินตัวไหนอะไรแบบไหนอะค่ะคุณหมอ
ขอแนะนำตัวช่วยเพิ่มพลังงานระดับเซลล์ค่ะเมื่ออายุเรามากขึ้นเนี่ยไมโตคอนเดรียก็จะทำงานได้ลดลงตัวนี้จะตอบโจทย์ของคนไข้ที่จะทำให้สดชื่นระหว่างวันและเพิ่มพลังงานแบบเร่งด่วน คนไข้ที่มาที่นี่นะคะ ถ้าได้มาหาสาเหตุที่แท้จริงแล้ว เกี่ยวกับการอักเสบระดับเซลล์และฟื้นฟูไปถึงต้นตอการอักเสบระดับเซลล์นะคะ จะทำให้ค่าความดัน ค่าไต และโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ ดีขึ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นโมต้องขอบคุณคุณหมอเดือนนะคะ ที่ช่วยเกี่ยวกับรักษาอาการปลายประสาทอักเสบการนอนไม่หลับนะคะ ร่างกายอ่อนเพลียคือแบบได้วิตามินตัวนี้คือแบบสุดยอดมากเลยค่ะคุณหมอ
วันนี้นะคะก็คุณนโมนะคะทำวิตามินนะคะเรื่องของ Sleep Better นะคะเพราะคุณนโมมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการนอนไม่หลับนะคะ วิตามินของเรานะคะก็จะทำให้ช่วยในเรื่องของการเพิ่มสารสื่อประสาทแล้วก็ผ่อนคลายระบบประสาทนะคะ วันนี้นะคะกลับบ้านไปนะคะ ก็จะทำให้นอนหลับนะคะดีขึ้นนะคะ
หลังฉีดเสร็จก็สดชื่นขึ้นทันทีนะคะนโมจะบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้นะคะช่วยเรื่องการฟื้นฟูแบบร่างกายค่ะช่วยเรื่องการนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็คือฟื้นฟูร่างกายจากภายในนะคะ เป็นศาสตร์ anti aging โดยแท้นะคะ คือคุณหมอนะคะสามารถแบบดูแลแบบเขาเรียกว่าออกแบบใช่ไหมคะวิตามินใช่ไหมเฉพาะบุคคลค่ะแล้วจะบอกว่าถ้าใครนะคะที่แบบสอบสนใจสอบถามนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ คือคุณหมอเดือนก็คือยินดีดูแลทุกเคสเลยใช่ไหมคะ ในการนะคะตรวจความสมบูรณ์ของลำไส้นะคะ ก็จะมีการเจาะเลือดแล้วก็มีการตรวจปัสสาวะด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาติดตามนะคะ ว่าผลสุขภาพนโมจะเป็นยังไงนะคะ เรามารอติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย